สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับคุณกฤษณพงศ์นะคะ ที่เอารถ Toyota Vios นะคะ เข้ามาร่วมโครงการท้าพิสูจน์ใช้อุปกรณ์ Conversion Kit กับอาจารย์โจ้ อี แปดห้า นะคะสำหรับ Vios นี้ใช้มากี่ปีแล้วคะ
อ่าผมใช้มา สามปีครับรถปีสองพันห้าร้อยเอ่อสองสองห้า
ค่ะ
จุด
ปีสองสองพันสิบสอง
ปี สองพันสองพันสิบสองครับ
ค่ะ นะคะ มาเข้าคำถามกันเลยนะคะ อยากจะถามคุณกฤษณพงศ์ว่าเหตุผลที่คุณเลือกที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะ คืออะไรคะ
อ๋อเหตุผลนะครับง่ายๆก็คือ มันเป็นพลังงานทางเลือกใหม่ซึ่งราคาน้ำมัน อี แปดห้า มันมันจะถูกลงมานิดนึง
ค่ะ
นะต่อต่อลิตร
ค่ะ
ครับ
เพื่อประหยัดนะคะ
อ่าเพื่อลดการลดค่าใช้จ่ายลงมานิดนึง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วทราบโครงการทางเรามาจากทางไหนอะคะ
อ๋อผมทราบโครงการจากทางสื่อไอทีอ่าอินเทอร์เน็ต Facebook อะไรประมาณครับ
เว็บไซต์กับ Facebook ของเรานะคะ
ครับเว็บไซต์ครับครับเปิดเข้าดู
ค่ะ วันนี้นะคะเราขอขอบคุณคุณกฤษณพงศ์มากนะคะ ที่ได้เข้าร่วมโครงการกับเรานะคะ เราให้ร่วมทดสอบเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะถ้า
ครับ
ไม่พอใจหรือว่าใช้ไม่ดีอะไรยังไง มาคืนกล่องอุปกรณ์เราได้นะคะ
ครับผม
เราคืนเงินให้เต็มจำนวนนะคะ
ครับ
เรามาดูนะคะว่าคุณกฤษณพงศ์ใช้ไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรกับอุปกรณ์อันนี้นะคะ ซึ่งเรามีการแนะนำให้ตรวจเช็คได้จากการสตาร์ทนะคะ
ครับ
ว่าสตาร์ทเหมือนปกติไหมตอนเช้าอะไรเงี้ยค่ะ อัตราเร่งเหมือนเดิมไหม นะคะแล้วก็ความเร็วความประหยัดอย่างเงี้ยค่ะ
ความเร็ว ครับ
ค่ะ คือการทดสอบของเรานะคะ ลองไปดูนะคะ ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ